มาครับพี่น้องบัดนี้ เราจะมาดูข้างในห้องนะครับ ช่างก็กำลังทำอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับนี่ ห้องน้ำอีกสองห้องอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยห้องน้ำสองห้องครับอยู่ตรงนี้ ที่ขุดนี่ก็จะเป็นครัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครัวด้านหลังนะครับ ครัว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับ ครัว สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย โอ้ สุดยอดเลย นี่เขาทำยื่นออกมานะครับ ห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในบ้านนะครับ โอ้ ต้นนี้ก็ติด ติด ติด ติดทุกต้นเลยครับ ใกล้แล้วพี่น้อง โอ้ ในรอบ 10 กว่าวันนะครับ ไม่ได้มา สวัสดีครับช่าง โอ้ สุดยอดเลย หัวหน้าไปไสมื้อนี้ หัวหน้าไปไส หัวหน้า ได้หยังกินมื้อนี้
กินปลาครับ
ฮะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเลี้ยงข้าวเที่ยง
ครับ
อยากกินหยัง เออ อยากกินหยังมื้ออื่นสิเลี้ยง ลาบปลา ลาบเป็ด ลาบไก่ ฮะ ลาบเป็ดแม่นบ่ โอเค มาจักชีวิตมื้ออื่น สิได้กะถืกไหม
เหมือนเดิมนะ
เจ็ด
คน เจ็ดคน
โอเค
เบิดหลายพอแปดครับ
มื้ออื่นน่ะสิเลี้ยงข้าวเที่ยงช่างมื้ออื่น เตรียมเฮ็ดกับข้าว อยากกินลาบเป็ดพะนะ เอาลาบไก่ไปนะ <laughs> เป็ดหายาก
มีแล้วก็เอามาที่ช่าง
เออ ผู้ใดมีเป็ด ผู้ใดมีเป็ด มีบ่ ซื้อมาให้แน่ เดี๋ยวสิอันที่นี่ เอาเงินให้ มีบ่ หายากนั่น
มีอยู่ เป็ดแต่ก่อนสามโต เอามาตัวหนึ่งเลย
อันนี้ห้อง อันนี้ห้องผมนะครับนี่
ห้องผู้จัดการ
แนนห้อง
แต่ก่อนเมื่อตั้งแต่
นี่ครับพี่น้อง ป๊าด พี่ไอ้ ห้องกว้างขนาดเลย ครับพี่น้องครับ ห้องกว้างมาก อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัว อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวครับ สุดยอดมาก โอ้ขนลุก คือถอดใจเสียนเนาะ
ถึงจะเป็นห้องเล็กๆห้องไม่ใหญ่ก็นอนสี่คนก็ได้
อ้าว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  นี่ครับห้องน้ำในโตนะครับนี่ โอ้ครั้งแรกนะครับที่ได้ดู อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำข้างนอกครับ อู้ห้องน้ำก็ใหญ่อยู่ได้เจ๊ขาว
ใหญ่เลยเนาะ
อันนี้ห้องพ่อใหญ่ติ๋วนะครับนี่
นี่บ่ได้อยู่
เออ
เลยมาสายกินเบียร์ ขาวมือขาวที่เมือง ขาวที่เมืองกินไหม
นี่ครับห้องพ่อใหญ่ติ๋วครับ ป้าดห้องใหญ่ครับพี่น้อง4x4ครับนี่
เป็นหัวหน้าเส้นเองเลยเนาะ
ห้องใหญ่มากครับ ผ้าม่าน เดี๋ยวสั่งแอร์มาติดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถง โอ้ห้องโถงไหม
นอนนั่งเด้อ
อันนี้เป็นจมูกจังไดสิ จมูก
สี ดาฟ้า
อ๋อเออเออเออ สุดยอดเลย ป้าอันนี้ห้องรับแขกจองก็นอนเลย
อืม
นี่ห้องรับแขก
เดี๋ยวเนี่ยมานอนนั่งแล้วก่อน
เออ มุนเอเลเลยเสื่องกัน พอยีติ้วห้องหนึงเจ้าห้องหนึงจักไผเป็นไผเลย ครับ เจ๊ขาว แม่นมานี่บ้านก็อยากมาได้วันที่4นี่
เอามาเลยเอามาเลยค่ะเอามา
แล้วว่าส่งโลมาเดี๋ยวสิไปย่ายเพิ่นว่าคือฮอดเพิ่นว่า
แม่นเอามาเอาละมาโลด
เออเราสิตัวเขาบ่จักว่าไหลสดเราสิไปเด้อแล้วค่ะ
เอาละมาใครอยากมาเอามามือขอสิเฮ็ดกับเขากินเลย
พรุ่งนี้เลี้ยงข้าวเที่ยงนะครับผม รอลุ้นนะครับว่าจะได้กินอะไรต้มมะม่าวันละสองห่อก็อิ่มตัว
แม่ตำปูเนาะ
<laughs> โอ้ยห้องใหญ่มากครัวนะครับครัว อันนี้ครัวนะครับ สุดยอดมากเลยครับ ที่คุยกับสร้างเงาอยู่ด้วยดิ จะเกาะทางนั้นออกอีกไหม เนาะคือ สิเกาะอยู่ได้ แล้วสิเห็ดเบียกเขาอีกจักหมื่นบุ เจ๊ขาว สิเกาะทางนี้ออกอีก ครับพี่ หึบอถ้ามันแดดซองเขาดิ นี่เกาะออก ก็ออกมาไหม
โอ้ก็ออกค้างนี่
ก็ออกข้าง เดี๋ยวรอเบิ่งก่อน
อืม
รอดูสถานการณ์ก่อน แต่ว่าห้องกว้างมากครับ
อืมของกลัว
สุดยอดมาก
นั่นแหละก็สิม่วนข่อยว่า
กังเว้นเขาก็มาเต้นตึบๆกันอยู่พี่
เนาะ บ้านจะมีเวลาว่างอยู่บ่
เอาว่าง ว่างตลอดคอย วงสองแห่งบ่คอยมีงาน
บ่ เขาก็ได้เงินอยู่
สุดยอดครับสุดยอด สุดยอด สุดยอดมากครับ มักเงาะถ้าตอนกิ่งให้สิดีเนาะ ตัดตัดตัดออกมัน เออ อันใดมันสิเองนี่จะจัดการโลด
เออมันแล้วโลด
คุณน่ะ เออสุดยอดมาก ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะครับโอ้ดีใจหลาย ดีใจหลายโอ้ขอยมักแต่เห็นนี่แหละขอยสิสั่งมาอยู่จัก10คิว คิวละ700หนึ่งมาไทยทั้งหนานี่ไหม
นี่นี่บ่
ให้มันหลายๆแมนหนึ่ง
มันเด้มันยังมันบวก
นี่จะเอาขึ้นนี้แล้วก็ใส่ทั้งหาค่ะ
แมนให้เขาเคลียร์
มองที่ลม
ให้เขาเคลียร์งานก่อน
ล่ามไปบนก็ได้
เออ
เอามาอีกจัก10คิว เนาะพอดีเนาะ
พอดี
มองนะมันคือโยโยลงว่ะ
บ่ทักแก้ไขจังได
เขาต้องหาหิน หาหินไปโยนโยนใส่หินจังสี่ไหม ไปโยนใส่หมองมันลุๆเห็นไหม นี่หินจังสี่จังสี่ไหม ไปอัดบัดนี้น้ำไหลมันสิบ่ไหลใส่ถึกดิน
นี่เด้แต่เฮาอัดนี่มันอยู่นี่
แมนเนี่ย แต่อัดนี่มันก็โอเคเนาะ
อืม
นี่พี่ไอ้อัดจังสี่ไหม
นี่เด้ นี่เลยอัดสีมันก็อยู่
เนี่ยอัดหมองหู้หู้หู้มันนี่
บัดนี้กกใหม่นี่จะก็มาตัด
ตัดมันซ้ำกัน
มันลงเออ ตัดมันซ้ำกันงามแล้ว
ตัดปลายมันแล้วก่อน
ตัดปลายมันลง
พี่ไอ้ตัดปลายมันเดี๋ยวสิซื้ออันนี้มาให้แบบชึบๆมีบ่
มี
นี่แล้ว
มี
นี
มีหมด่ แล้วครบหมดที่คือมือพัดลม
เอากับพัดลมโรงเรียนเนาะ
โอ้สุดยอดอีหลี
โรงเรียนเนาะ
สุดยอดอีหลีจัดไป คันรวยก็สิขึ้นเงินเดือนให้
อืม
อืม
<laughs> ตอนนี้เอาซ้ำนี่ก่อน
แม่น
1,500นี่ <laughs> เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเอาบรรยากาศยามค่ำครับ แรงๆครับ โอ้บรรยากาศดีครับนี่หาหินจังสิไปโยนใส่
นี่ มันเอาไปบ่ได้ที่ถ้าบ่รถไทยเนาะ
อย่าง
นี่ฮี
โอ้มันกระใหญ่โพด
ไงพ่อ เอาไปได้ก็ดี
เอาเจอกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับสวัสดีครับผมต้นนี้ปลูกงามแล้วต้นนี้ ในใจพ่อจะปลูกลงเป็นแถวลงมาเนาะงามบ่ต้นนี้
ใช่ อ้าว
ปลูกเป็นแถวลงมา มันจักเม็ดก็100 เมตรบ่
185
เส้นเดียวมันบ่
จากอันนั้นเด้จากถนนใหญ่เด้
อ๋อประมาณ
มาฮอดทอนี่
ประมาณ150ต้นต้นละ100ก็15,000เดี๋ยวยกไว้ก่อน <laughs> อ่ะเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม